หันทะมยัง สิกขาปทะปัญญติยา ทะสะอัทวเสพนหามาเส เตนะหิภิกขเวภิกขุนังสิกขาปะทังปัญญาเปสะมิทัสสะอัฏฐาวเสปติจา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแล เราจะบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลายอาศัยอำนาจประโยชน์สิบประการเหล่านี้ สังฆสุทุตายา เพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์สังฆภาสุตายา เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์ทุมมังคุณะปุงพลานังนิพพายา เพื่อข่มบุคคลผู้เพื่อยา เปสลานังภิกขุนังภาสุวิหารายา เพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักเกตธรรมิกานังอาสวะนังสังวรายา เพื่อป้องกันอาสวะอันจะเกิดในปัจจุบัน สัมปรายิกานังอาสวานังปฏิภาตายา เพื่อกำจัดอาสวะอันจะเกิดในอนาคต อัปปสันนานังปัสสะทายา เพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ปัสสันนานังพินโยภาวายา เพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว สัทธัมมัตติติยา เพื่ อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม วินยานุคหายาติ เพื่อถือตามพระวินัย ดังนี้